เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เจ็ดสิบนะ ก็ออกมาจากเกาะสุมาลีนาแล้ว หลักปฏิบัติที่ปฏิบัติมีอยู่สองข้อนะ ที่โยมควรจะ ทำความลึกไว้ในใจ ที่สำคัญอย่างยิ่งนะ ก็คืออวิชชาเนี่ยมันไม่รู้ถ้าพูดภาษาบ้านๆนะจะได้จำแน่นๆนะเรียกว่าโง่นะ อุปทานเนี่ย ที่วิปลาสพูดภาษาบ้านๆนะก็เรียกว่าบ้านะ ต้องต้องระลึกถึงสองข้อนะเสมอว่า ไอ้ความไม่รู้เนี่ยที่มันเป็นหลงรักกับความทุกข์เนี่ย พูดแบบภาษาบ้านๆนะจะได้จำง่ายๆว่า มันโง่มากเลยมันโง่มากถ้าอะไรที่มันเป็นทุกข์ใช่ไหม อะไรที่มันเป็นทุกข์ของชาติเนี่ย ความไม่เห็นทุกข์ก็คือการเกิดของขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่คนนะ แล้วก็ไม่ใช่คนโง่นะไม่ใช่ไม่ใช่คนบ้านะ การเกิดของขันธ์ห้ารูปเป็นทุกข์เหตุให้เกิดรูปก็เป็นทุกข์อย่างที่หลวงพ่อยืน แสงแดด ลมหายใจ น้ำทะเลก้อนกรวดก้อนหินเกาะแก่งต่างๆเนี่ย มันเป็นทุกขลักษณะไม่คงที่มันมีเหตุปัจจัย มันก็แปรปรวนมาประกอบเป็นรูปตาหู จมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นทุกข์นี่แหละ เรื่องวิชามันไม่รู้เป็นหลงรักทุกข์ พอใจฉันทะราคะพอใจรักใคร่ ใช่ไหมนันทิเพลิน เพลินเพลินเป็นทุกข์ เราต้องจำไว้นะผู้ใหญ่เพลินกับรูปคนนั้นเพลินกับทุกข์เป็นฉันทะราคะความรักใคร่ แต่รูปรูปมันเป็นทุกข์ลักษณะ เหตุปัจจัยเกิดรูปมันก็เป็นทุกข์จำมันแน่นๆนะสังวรไว้เสมอ ไปต่ออุปทานของอะไรก็ได้นะอุปทานมันยึดมั่น ว่าไอ้รูปที่เป็นทุกข์เนี่ยเป็นตัวตน ดินน้ำไฟลมตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ประกอบเป็นรูปเป็นตัวตน มันเป็นทางผิดนี่มันไม่ถูกรูปเป็นตนตนมีรูปตนเป็นเจ้าของ ดินน้ำไฟลมตับไตไส้พุงมันเป็นทางผิดเป็นทางชั่วเป็นความหน้า เป็นความวิปลาสเลยนะว่ามัน มันเพี้ยนอ่ะเพี้ยน เออพวกเราบ้านจะได้จำง่ายๆว่ามันบ้าไปแล้วนะเพราะว่านี่มันมัน เกิดเกิดได้เกิดทุกข์คือมันทั้งโง่ทั้งบ้าเลย นี่พอมันมันจะไปเผลอเพลินกับ ว่ามีตัวตนในรูปหรือว่ารูปเป็นตนโอ้นี่บ้าแล้วไม่เอาแล้วเลิกบ้านะโง่แล้วนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะจำไว้แม่นๆแต่มันจะไปเพลินผู้ใดไม่เพลินกับรูป ผู้นั้นก็พ้นทุกข์เห็นไหมว่าเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นทุกขลักษณะ อันนี้ก็จะจำแม่นๆนะอวิชชามันก็ไม่รู้อีกมันนึกว่าเป็นเวทนา นะก็ไปหลงรักเวทนามีฉันทะราคะในเวทนา ที่เจ้าแต่ว่าฉันทะราคะมันเป็นตัวอุปทานนะเห็นไหมรูปหรือเวทนามันไม่รู้เรื่องด้วยนะเพราะอวิชชามันไม่รู้ ไปเป็นหลงรักแต่เวทนา แต่เวทนามันเป็นทุกขลักษณะ หลวงพ่อมาเนี่ยตรงที่พระราชยมเห็นเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยที่ว่าก็แปรผลเนี่ยเรียกว่าทุกขลักษณะ อย่างนั้นเวทนาจากรูปจากเสียง ที่โยมเห็นเนี่ยจากกลิ่นจากรสสัมผัสกายมันก็เป็นทุกขลักษณะมันตัวเวทนาก็เลยเป็นทุกขลักษณะ ความจำก็เป็นทุกขลักษณะ เหตุให้เกิดความจำมันก็เป็นทุกข์จำรูปจำเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมอารมณ์นะ ก็ไปหลงรักฉันทะราคะ ก็เรียกว่าเพี้ยนอีกแล้วไปเพลินว่ามีตัวตนในความจำเพี้ยนอีกแล้วเป็นทางผิดเป็นทางชั่วเป็นความพินาศ เป็นความวิปลาสนี่ต้องดูคำพระเจ้านะพระเจ้าท่านก็ จงใจนะที่ใช้คำที่มันจี๊ดๆแต่ให้รู้สึกเฮ้ยนี่มันผิดนะ คือมันผิดเพราะว่ามันตรงข้ามกับความจริงมันตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิหรือตรงข้ามกับนิพพานเนี่ยตรงข้ามกับนิพพานหรือตรงข้ามกับการเห็นของพระพุทธพระอริยสงฆ์หรือพระอรหันต์ก็ได้หรือพระเจ้าก็ได้ ตถาคตย่อมไม่พิจารณาเห็นความจำเป็นตนใช่ไหมไม่เห็นตนมีความจำไม่เห็นความจำในตนไม่เห็นตนในความจำส่วนการเห็นความจำจำเสียงเนี่ยเป็นตน ตนมีความจำมีอัตตามีความจำความจำในอัตตามีอัตตาในความจำเป็นทางผิดเป็นทางชั่วเป็นเป็นความพินาศเป็นความพิราชมันตรงข้าม คนละซีกกันเลย ส่วนการเห็นพระเจ้าเป็นความเป็นความมั่นคงเป็นความยั่งยืนไม่แปรผันส่วนการเห็นนี้เป็นทางผิด มันเป็นทางชั่วมันพินาศเพราะว่ามันพึ่งไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องจริง เป็นข้าศึกต่อสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นที่ลบชัดเป็นความเห็นที่ที่กันดารแล้วก็เป็นความวิปลาสเห็นไหมว่า เวลาสังวรไอ้สองข้อได้ไว้เนี่ยเวลามันจะเผลอเพลินในความจำอย่างนี้เป็นต้นนะว่าชื่อนั้นชื่อนี้โอ้ไม่เอา นี่โง่อีกแล้วนี่บ้าด้วยเนี่ยมันจะหยุดนะแล้วก็กลับมาทบทวน ปฏิบัติทันทีอย่างเงี้ย มันเป็นปัญญานำหน้าสมาธิให้สงบนะ ดังนั้นการที่เห็นว่าไอ้ความคิดเรื่องเสียงเนี่ยมันเป็นตนเนี่ย แล้วเสียงมันก็เป็นทุกข์ลักษณะไอ้ความคิดมันก็เป็นทุกข์ลักษณะใช่ไหมมันไปเอาไปหลงรักไปพอใจกับทุกข์อวิชชา ฉันทะราคะ ไปไปหลงรัก กับกับความคิดที่มันเป็นทุกข์ว่าเป็นเราประโยชน์ก็ต้องอย่างนี้ อุปทานคือฉันทะราคะวิชานะ อุปทานนี่มันก็ที่ว่า ความคิดเสียงมันเป็นเรา เราเป็นเจ้าของความคิดเสียงเสียงไม่ได้เป็นอนัตตาถ้าความคิดเสียงมันจะเป็นอัตตาไปได้ยังไงใช่ไหมงั้นชื่อต่างๆในความคิดมันก็ไม่จริงเสียงคน ฟินแลนด์เสียงคน เอสโตเนียสวีเดนเดนมาร์ก แถวนี้แล้วกันนะนอร์เวย์เนี่ยเดี๋ยวว่าไหนเป็นตัวตน ที่เขาอยู่ในความคิดเนี่ยนะ ถ้ามีอย่างนั้นมันก็พ่อก็มีประหลาดนะเพี้ยนอีกแล้วพ่อโง่อีกแล้วพ่อบ้าอีกแล้วไม่เอาไม่เยอะพ่อไม่ทำแล้วไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเห็นไหมเนี่ยข้อนี้สำคัญที่สำคัญมากนะไอ้ที่โง่กับบ้า จำเองว่าการ อวิชชาก็ไปรักวิญญาณว่าเราเห็นรูปเราได้ยินเสียง เห็นไหมเราได้กลิ่นเราลิ้มรสเราสัมผัสกายเรารู้แจ้งธรรมอารมณ์ตอนนี้ โง่อีกแล้วบ้าอีกแล้วไปหลงรักวิญญาณ วิญญาณก็ตถาคตก็ได้การจากการจับด้วยวิญญาณตถาคตก็ไปตามเห็นวิญญาณเป็นอัตตาไม่เห็นอัตตามีวิญญาณไม่เห็นไม่เห็นวิญญาณในอัตตาไม่เห็นอัตตาในวิญญาณนี่เป็นทางที่ถูกต้องนะดังนั้นถ้าอุปทานดับอวิชชาดับอุปทานดับจะเกิดอะไรขึ้น ภพก็ดับชาติก็ดับอันนี้เป็นหลักปฏิบัติสั้นๆเลยนะที่มีสติสัมผัสแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่โง่แล้วกันที่จะไปหลงรักทุกข์ เป็นของตนแล้วก็ไม่ไปยึดมั่นแต่สิ่งที่ไม่ใช่เป็นตัวตนเนี่ยคือความวิปลาสนะเป็นทางผิดเป็นทางชั่วถ้าสองข้อที่โยมชี้ขึ้นมามันจะหยุดทันทีนะสติตัวจริงจะเกิดนะ ที่ว่าไม่ ไม่ดีใจไม่เสียใจละสุขละทุกข์จากเรื่องพวกนี้แล้วนะ สติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะอุเบกขามันจะเป็นฌานที่สี่ ซึ่งเทราปฏิปฏิพานนะเป็นเทราคือความไม่มีราคะโทสะโมหะนะเห็นไหมว่าอันนี้ก็เป็นที่หลวงพ่อสรุปให้ฟังนะเป็นปัญญานำหน้าสมาธิและสมาธิทำให้เกิดวิปัสสนาญาณในสมถะวิปัสสนาเนี่ย ทำให้ไปถึงจุดสุดท้ายก็คือเห็นสติว่าจะไปยึดมั่นอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์เป็นตัณหาที่อยากให้เป็นดังใจเนี่ยเป็นเหตุของความเกิดทุกข์อวิชชาแล้วก็ ธรรมะที่ควรเจริญก็คือสมถะวิปัสสนาเนี่ย ก็คือ ปัญญานำหน้าสมาธิสมาธิก็มานำหน้าวิปัสสนาทีนี้ก็ทำให้เป็นนิโรธก็คืออุปทานดับภพชาติดับ ไอ้ตัว ติดต่อ นิโรธที่ทำให้แจ้งแล้วกันนะก็คือวิชาและวิมุตติหลุดพ้นนี่ วิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นจาก จากรูปจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะพระอรหันต์ที่เป็นปัญญาวิมุตติท่านหลุดพ้น เพราะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คือไม่ยึดมั่นในรูป หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่ยึดมั่นในเวทนาเห็นไหมหลุดพ้นแปลว่าอย่างนี้นะหลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่ยึดมั่น ในในความจำหลุดพ้นเพราะ เบื่อหน่ายกำหนัดไม่ยึดมั่นในในความคิดแล้วก็หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายคลายไม่ยึดมั่นหลุดพ้น ก็ไม่ยึดมั่นในวิญญาณนะมันไม่ใช่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้เป็นเป็นฝั่งนิพพานนะเป็นฝั่งมีอุปทานขันธ์ห้าซึ่งมีตลอดเวลานะ ว่าเดินทางมานี่ ก็ไม่ได้มีอุปทานที่ไปยึดมั่นว่ามีตัวตนคนฟินแลนด์ อยู่ในขันธ์ห้าอยู่ในความจำความคิดนะมีคนเอสโตเนีย อยู่ในอยู่ในความจำความคิดคนสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์แถวๆนี้นะแต่สแกนดิเนเวียทั้งหมดเนี่ยแหละนะ ก็ขอให้พวกเรานำไปปฏิบัติ ให้ระมัดระวังสองข้อนี้นะว่า อวิชชามันไปหลงรักความทุกข์เนี่ยมันโง่มากเลยแล้วก็ อุปทานที่มันไปยึดมั่นว่ามีตัวตนอยู่ใน รูปที่เป็นอนัตตาเนี่ยมันวิปลาสไปแล้วมันเพี้ยนไปแล้วนะ มีตัวตนมีในเวทนาในความจำโอ้เพี้ยนอีกแล้วหรือเนี่ยมีตัวตนในความคิดเสียงของเราโอ้เพี้ยนอีกแล้วไม่เอา ตัวตนในวิญญาณว่าเราได้ยินเสียงเขาไม่เอาอย่างนี้นะมันเพี้ยนแล้วไม่เอาคือละความโง่ความบ้าแล้วกันนะ คือภาษาบ้านๆมันจะได้จับแม่นๆนะ ขอไปพรก็ทุกคนนะถ้าละ อวิชชาอุปทานนะภพชาติมันดับแน่นอนนะ ได้ถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร